나한테 이렇게 생각해.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนผักกระถินค่ะทุกคน สวยมากงามอยู่ที่สวนแมงลักหอมๆจ้า สวนตรงนี้นะคะ
왜?
อันนี้ก็น่าอร่อยทุกคน เกาหลีก็มีหอยจูบขายนะคะ นี่จ้ะ ซื้อมากิโลละร้อยกว่า ร้อยกว่าบาท เกือบสองร้อยค่ะ ซื้อมาทั้งหมดสามกิโล แล้วก็แบ่งน้องไปกินกินด้วย แล้วก็เราก็จะเอามาทำอาหารในวันนี้ด้วยค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะทุกคน ไม่ต้องไปเก็บนะคะ เนี่ยทุกคนลูกใหญ่มาก เนาะ อวบๆเลยค่ะ เนื้ออ้วนๆเลยค่ะ
엄청 많이. 이거를 따야지 수일이 열심히 어머니 못 사니까.
เผ็ดเกาหลีค่ะ เผ็ดมากเลยนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนพริกบ้านเราก็คือพริกจินดาค่ะ
왜, 왜, 왜?
씨가 다 없어졌어.
เผ็ดเหมือนพริกจินดา แต่ว่าน้อยกว่าพริกจินดานิดนึงจ้า
아이고, 많이 떨어진, 떨어진 건 안 되죠, 엄마?
โอ้ยเผ็ด อืมอยากกินนะอย่างนี้นะ เอาแต่สีแดงค่ะแม่บอก
안 따.
เอาเอาไปตำส้มตำก็อร่อย
아이고.
แต่ว่าพริกจินดาบ้านเรามันจะหอมกว่าค่ะ
หอมกว่า
อันนี้มันเม็ดใหญ่มันจะออกเปรี้ยวมาก
아, 이거, 소연아, 태국에 이런 고추 있어요?
หอม
있어요, 여보. 있어, 있어.
어, 그럼.
엄청 예쁘다.
ดกทั้งต้นนะคะ
엄청 매워.
<laughs> แล้วก็เผ็ดมากแม่บอก
나한테 이렇게 생각해? 내려갖고 갈까?
아니, 다시.
ต้องดูชยอนนั่งก่อนชยอนนั่งชยอน이렇게 앉아 엄청
<laughs>
ไม่ปวด
우리 아기는 일을 잘하네.
อืม
응.
อันนี้กะไหมคะ อันนี้ด้วย
아니, 아니,
ต้องทำเอ้า
아니, ไม่ทำไม่ทำ
ที่แรมกาลูออตเคกาลูให้เหรอ ฮะ
ที่หลังแห้งแล้วครับ
เอาจริงเหรอ ตอนนี้ทำง่ายกว่านะ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเธอทำอย่างนั้น
อีเซิร์ช
이거 다 떼서 또 닦아서 그러나?
어디 아빠?
응,
이렇게 주물럭거려서 닦는 거야.
응, 그래. 주물럭거려 닦으면 돼.
저 태국 렁은 크잖아. 새끼도 엄청 알싹달싹.
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนผักกระถินค่ะทุกคน สวยมาก งามมากนะคะ จนไม่อยากขายให้ใครเลยค่ะทุกคน อยากเก็บไว้กินเพียงคนเดียวนะคะ แต่ก็กินคนเดียวไม่ไหว เราต้องแบ่งขายด้วย เพราะว่าเราปลูกเยอะค่ะทุกคน สวยมากเลย ยังก็อยู่เมืองไทยเลยจ้า จะเก็บไปใส่แกงหอยขมสักหน่อยนึงค่ะกันนะคะ วันนี้จะเอาไปใส่แกงหอยขมแทนผักชะอมค่ะ ชะอมเราไม่มี เราก็เอายอดกระถินไปใส่แทนได้นิดนึงค่ะ ได้กลิ่นเหม็นๆหน่อยนึงนะคะ ก็คือกลิ่นหอมของผักกระถินนะคะ ทดแทนผักชะอมจ้ะ วันนี้ทำส้มตำด้วยดีกว่า เอานี้ไปพันส้มตำด้วย โอ้ยเด็ดนิดเดียว เด็ดนิดเดียว ลูกค้าจองเยอะมากเลยค่ะ มีแต่คนจองผักกระถินนะคะ เดี๋ยววันจันทร์นี้วันหยุดเราจะตัดผักกระถินกันค่ะ ตัดผักทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าผักเยอะมาก วันจันทร์ตัดแล้วก็วันอังคารส่งค่ะ วันจันทร์นะคะ เป็นวันหยุดของที่ร้านค่ะ ร้านอาหารหยุดนะคะ ก็จะใช้เวลานั้นมาตัดผักกันค่ะ แล้วก็วันจันทร์เนี่ยไปรษณีย์ก็ปิดด้วยนะคะ ที่ประเทศเกาหลีไปรษณีย์จะปิดทุกปีค่ะ ปีหนึ่งนะคะ เขาจะหยุดให้ไปรษณีย์ได้พักผ่อนนะคะ ปีหนึ่งประมาณสองครั้งได้ค่ะ หน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวนะคะ หน้าร้อนก็เดือนนี้เลยค่ะ ก็ปิดตั้งแต่วันศุกร์เลยค่ะ ศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ก็ปิดค่ะ ไปรษณีย์พักผ่อนฤดูร้อนนะคะ เราก็จะตัดผักวันจันทร์แล้วก็จะส่งให้วันอังคารค่ะ มันจะเป็นงาม อย่าเด็ดหลายมันสิบ่ได้ขาย นี่ค่ะ เด็ดนิดเดียวจ้ะทุกคน <laughs> เอาไว้ขาย เอาไว้ขาย งามจริงๆเลย เอาเอาเอาแต่ยอดเล็กๆค่ะ เอายอด เอายอดใหญ่ๆสวยๆไว้ขาย สุดยอดหอมขนาดทุกคน หอมคักหอมแน่จ้า ผักกระถินจ้า จะเป็นหอมค่ะทุกคน หอมมาก คิดถึงบ้านเราเนาะ อืม แซ่บ กินกับตำมะขุ่งก็อร่อยค่ะ ตำมะละกอ กินกับตำมะละกอก็อร่อย พอแล้วจ้า นี่ค่ะ สวนแมงลักหอมๆจ้า สวนตรงนี้นะคะ ตัดกันซะเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็เหลือไว้เอาเมล็ดตรงนี้ตรงนึง ส่วนตรงนี้นะคะ ที่ซอบอกว่าซอปลูกต้นกระถิน แล้วซอก็เลยเอาแมงลักมาแซม แซมไปแซมมา แมงลักนะคะ มันแตกเป็นพุ่มมากกว่ากระถินค่ะ ดูกระถินซอมันหย่อมแหยมเห็นไหมคะ อันนี้ตัดขายไปจนเกลี้ยงครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือรอบสองค่ะ เขาก็โตขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะตัดขายวันจันทร์เหมือนกันค่ะ เราก็จะเอาไปใส่แกงหอยด้วย พอจ้า เอาแค่นี้พอค่ะ ผักขะแยงไปใส่แกงบักหอยด้วยจ้า แซ่บเป็นตะนาย ได้กิน ยังก็อยู่เมืองไทยเลยค่ะ อืมหอมด้วยนี่ นี่จ้ะ พอแล้วจ้า ยอดผักขะแยงหอมๆทุกคนจ้า ดูใบ ใบเขียวอวบไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลยค่ะ อันนี้คือข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำจนนิ่มค่ะ ตำค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ ใส่ตะไคร้ค่ะ แดงค่ะ พริกจินดา หอมแดง ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย ผงนัวนิดนึง คนนะคะ คนให้ข้าวเบือข้าวที่เราตำอะค่ะ ให้มันละลาย ให้มันแตก เวลาเราไปต้มเนี่ย มันจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ใส่กะทิลงไปอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ นิดหน่อย เพราะว่าพริกแกงเค็มอยู่แล้วนะคะ ใส่หอยลงไปเลยค่ะ หอยขม โอ้ย เป็นตาแซ่บเด้ หม้อเนี้ย โอ้ย หม้อนี้น่ากินค่ะ ทำนิดหน่อยค่ะ อันนี้เหลือไว้ให้พ่อปู่เอาไปใส่เทนจังวันหน้า แล้วเราก็จะใส่ใบชะพูค่ะ หอมหอม แล้วก็ใส่ยอดกระถินลงไปนิดนึงแทนใบชะอม โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ชิมรสเลยค่ะ อืม ถ้ามันออกนัวๆแล้วก็ออกเค็มๆมานิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ มันจะจืดไป ค่ะ ใบผักอีตูคือใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ใบชะพูนะคะ นี่ผักขะแยงค่ะ ทีเด็ดเลยใส่ตัวนี้นะคะ แล้วหอมทันทีเลยค่ะ ค่ะ โอ้ หอมจริงๆ เทเลยค่ะ ป๊าด อันนี้ก็น่าอร่อยทุกคน ตำจ้า 조금 있어요. 엄마 날씬해?
음, <laughs> 날씬하게.
이렇게 하면 안 돼요. 안 돼, 맛있겠다. 이렇게.
똑, 똑, 똑. 아드님 오세요.
네.
감사합니다. 대박.
응, 그럼. 괜 찮아요?
음, 음,
아, 오케이. แล้วก็ 엄청 재미있어요, 막. 포포. 왔어? 오케이. 한 번 더, 하나 더.
안 왔어?
음, 엄청 맛있어.
엄청 맛있어?
음. 이거, 이거. 괜찮아? 괜찮다?
음,
음. 아니면 뭐 더웠어. 아직 맛.
음.
어떻게 먹어?
이렇게 해, 이거.
아, 소주 먹고.
음, 음, 잘하네. 맞아. 이번에 나 깻밥.
아, 먹을만한데?
음, 재미있어요.
맛있어? 아, 맛있네.
맛있네. 어.
<laughs> 잘하네.
아빠 이거 입맛에 맞으실 것 같은데?
아버지 홍보 앱 있어요. 아, 사람 태국 사람 받고 싶어요. 아버지
음,
할 수 있어요? 이렇게 아버지 사람 많이 한다.
맞아.
알아요?
옛날 우리.
아빠 안 돼요. 후, 후. 아빠 이렇게. 못해.
아니다.
오케이, 안 먹어.
음,
อันนี้อร่อยใช่ไหมคะอืมอันนี้태국
음,맛있 어.
사람 맛있어요.
나 이거 안 쳤어.
식사 좀 더 드려. 더 드셔. 거기 다.
ส้มตำค่ะ
나도 밥 더 먹어.
อืม
응.
어, 이거 맞네.
อืมมันก็잘 먹어. พ่อปู่พ่อปู่ตักอีกแล้วค่ะอืม
음, 맛있어.
ใช่ไหมอร่อยเนาะ
음.
อืมชอบมันละเนาะอืมส้มตำ
응. 이렇게 먹어봐야겠 다.
조 금 짜 조금 매워 맛있어
응. 음.
ดูดค่ะ
대박. 이렇게 먹어도 맛있어.
อืม이거 먹어.
음.
음.
쌤 맛 없어.
아빠 오 음.
음.
อร่อยไหม
너무 맛있어. 음. 태국식 우렁 맛.
음.
음, 음, 고추 맛있어.
비타민C 많이 먹으래. 음. 돼지고기 소스 뿌려서 먹으면 맛있을 것 같은데?
잘하네.
그 렉틴, 렉틴이라는 물질이 코로나 치료제 후보 물질로 들어갔거든?
아,
그게 고기에도 많고 모든 음식들에 많대.
어, 엄마, 조금 베트남.
아니, 잘 드세요. 너도.
그럼 맞아.
잘 드시면 돼.
여기 너무 커. 이거 구멍 조금.
음, 맞아, 맞아, 맞아. 음.
이 구멍이 뚫어야 돼.
ต้องจุกลุ่มมาจ้าป่ะ
응, 조금. 그래야 쪽팔려.
음.
พ่อกับแม่บอกว่าอันเนี้ยมันใหญ่ไปมันก็เลยดูดยากตัดก้นต้องหอยต้องตัดนิดเดียวโอ้เทแบบ
<laughs>
พ่อกับแม่ก็รู้ด้วย อืม หรือว่าไม่ใช่ไข่อ๋อกินแล้วเหรอไม่ใช่
음.
กินข้างในมันนะคะ
그치. 많이. 아까 냄새가 사한지 한국에 들어간 것 같아.
이게 많이 만들면 엄청 좋은 거야. 우리 식품한테.
우와.
พวกเรา
พวกเรา
จะขอตัว
จะขอตัว
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า
นะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>